ลุงแดง ลุงแดงกินข้าวกับหยัง กินข้าวกับซี้นหลอดกับแจ่วปลา แม่นละค่ะ ซี้นหลอดเป็นภาษาลาว แปลว่าเนื้อแดดเดียวนั่นเองนะคะ นี่ก็มีข้าวเหนียว เรามาดูวิธีทำกัน เริ่มการจากแช่ข้าวหรือว่าหม่าข้าวนะคะ ใส่ข้าวก่ำลงไปพร้อม เสร็จแล้วก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวเสร็จข้าวสุก สายข้าวใส่กระติบเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมทำน้ำพริกขี้กาปลาทูน่าแห้งนะคะ นี่ก็คือส่วนผสมก็จะมีปลาทูน่า พริก กระเทียม หอมดงหอมแดง เอาใส่ไปโยนลงในหม้ออบลมร้อนนะคะ เมื่อทุกอย่างสุกก็นำมาตำรวมกัน โขลกให้เข้ากันนะคะ ให้ละเอียด แล้วก็ดูดิ ยังไม่สุก ยังไม่สุกก็เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ตำรวมกัน ตำ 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 ตำเข้าไปนะคะ ใส่ปลาทูน่าลงไป ตำ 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 ตำเข้าไป แล้วก็น้ำปงน้ำปลา ผงนัวตามชอบใจเลยนะคะ นี่รสชาติปลาลงปลาร้านะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้ว กว่าจะเสร็จได้กินเมื่อวานก็พระอาทิตย์ตกดินพอดี ตบท้ายด้วยผลไม้ ที่ซื้อมาวันก่อนก็จะมีเชอร์รี่ แล้วก็กีวีสีทอง หรือว่ากีวีน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ รสชาติจะมีเปรี้ยวอมหวาน very good.